เราก็ต้องมาแก้มือครั้งที่แล้วเท่าไหร่740 7 2 14 14 1,440เนาะได้คืนอะ ไม่ตั้งเป้าอะไรอะทั้งนั้นเพราะเราขอคืนก่อนอันดับแรกนะคะ please 700เราจะมีโอกาสไปถึงใช่ไหม มังกรสักตัวน่ะ มันยั่วเยี้ยไปหมดเลยตรงเนี้ย
All the wealth of the ocean belongs to you.
นี่ก็ไปถึงเท่าไหร่1,100
That was a lucky shot.
ถึงไหม ถึงแล้วนะคะได้มาอีก160เนาะ ไปต่ออีกสักนิด ไม่เข้าเท่าไหร่ เมื่อกี้ไปเท่าไหร่1,560ใช่ไหม ไม่เข้าเลยวะ เฮ้ย นายทำอย่างนี้เราไม่ได้นะ มันจะบาปนะ ไปแล้ว มังกรจะ save my life ไหมล่ะให้มันจบๆนะเข้ามาสักตัว ไม่เข้าให้ด้วย อ่ะได้นี้มาแทน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเลยไหม อะไรก็ได้
You win. I'll go.
เท่าไรเอ่ยเท่าไรเอ่ยกลับขึ้นมาได้ไหมกลับขึ้นมา1,500ได้ไหม ไม่ได้นะจ๊ะแต่ว่าก็ยัง พอมีอะไรให้ลุ้นอยู่บ้าง
Dragon King Treasure. Golden Fortune Bag.
ฉันก็ไม่อยากอยู่นานหรอกฉันก็ระแวงเหมือนกันโห100เดียวเอง
Congratulations, your fortune has arrived.
ทีนี้ก็ไม่เข้าให้เลย
You got it now.
โอเค 1,200 วิ่ไม่เข้าให้อ่ะ หวีทำไมล่ะ เข้าให้กันหน่อยไม่ได้เลย มังกร มังกรมีสิทธิ์ไหมคะมังกรมีสิทธิ์ไหมคะ <laughs> เฮ้ย พับเลยทีนี้ลงมา700อีก โอ้แค่จะกลับขึ้นไป1,500ยังยากเลยอะทุกคน เนี่ยแค่กลับขึ้นไป1,400ก็ได้ <laughs> เล่นแบบประวัติหวาดระแวงนะคะ ค่อนข้างหวาดระแวง เนี่ยมันก็ไม่เข้าซะอย่างเงี้ย มังกรจะให้เราไหมล่ะ โอ้ไม่มีอะไรเข้าแล้วลงหวบเลย
Dragon King Treasure.
มันคงจะลำบากไปแน่แล้วเราต้องอย่างนี้แล้วล่ะ ทางที่ดี
Congratulations.
ต่อชีวิต อันดูสิ้นหวัง เข้าตัวใหญ่สักหน่อยไม่ได้เหรอ ติดอีก นั่น
All the wealth of the ocean belongs to you.
อุ้ยมาได้คืนเพราะดอกนี้นะ ไม่งั้นก็ไม่ได้ เหนื่อยเลยนะคะกว่าจะได้มาโหก็ตามกลับก็ยาก อ้าว หาเมาไม่เจอ เอามือออกจากเมาส์หาเมาไม่เจอ เข้าอีกสักนิดสักหน่อยไหมล่ะ ลองดูมังกรก็คือไม่ได้เลยนะ เมื่อกี้เท่าไหร่ 2,300
You can become a king now.
2,460อ่ะเนี่ย ได้พันนิดๆ โอเคแล้วเนาะ สบายใจแล้วได้คืน
Golden fortune bag. Wealth and
นี่ 4,000โห อันนี้ต้องหยุดแล้ว ต้องหยุดของจริง บ๊ายบาย
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆแค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดตลอดชีพถึง 0.7% นับจากยอด turnover ของเพื่อน ไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์ เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างสมัครเข้าพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอทางแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินทำการตรวจสอบเสร็จสิ้น พอเราเข้ามาในหัวข้อพันธมิตรอีกครั้งก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน เพียงแค่นี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงแค่นี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย